สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการรับเพชรฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องเสียเพชรเลยทีเดียวเชียวนะครับก็คือแจกฟรีกันไปเลยนะครับผมนะมูลค่ารวมเกือบ สามหมื่น เพชรเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนนะก็สำหรับใครที่อยากรู้แล้วนะครับว่าจะมีวิธีการได้รับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
รวมเก้าพวกมึงรู้ดีว่านี่คือซิมบับเวครับข่าวให้พวกมึงรู้ทีว่านี่คือซิมบับเวลองเล่าให้พวกมึงฟังดิว่ากูคือซิมบับเวเผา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 พวกกูวัยรุ่นซิมบับเว
โอเคนะครับผมก็สำหรับวิธีการรับเพชรฟรีๆจำนวนเกือบ สามหมื่น เพชรนะครับผมก็เป็นกิจกรรมดีๆนะผมจากทาง Garena Free Fire นะครับผมนะเขาให้กิจกรรมเรามาร่วมสนุกนะครับผมอันนี้คือเขาบอกว่าแจกฟรีนะครับผมจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมแจกไปเลยจำนวน สิบเจ็ด คนนะครับย้ำนะครับว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมแจก สิบเจ็ด คนนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชร สิบเจ็ด คนก็จะเกือบๆประมาณ หนึ่ง เกือบเกือบประมาณ สองหมื่น นะเกือบเกือบ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่น เกือบเกือบ สามหมื่น เพชรเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับผมว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับผมนะกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมนะแจกฟรีเพชรนะครับผมจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมให้ สิบเจ็ด คนที่ได้ยอดวิวสูงสุดและโดนใจทีมงานนะครับผมนะกดที่แผ่นเสียงแล้วก็เต้นพร้อมติดแฮชแท็กแล้วก็หมายเลข ยู ไอ ดี แฮชแท็ก FreeFire มันซาเดย์นะครับผมแจกฟรีไปเลยนะครับผมเพชรจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนั่นเองนะครับก็สรุปเลยง่ายๆนะครับผมวิธีการได้รับเพชรฟรีๆนะครับผมก็หนึ่งเลยนะครับผมจะสอนง่ายๆนะครับผมสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชัน TikTok อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าทำยังไงนะหลังจากที่เรากดเข้าไปที่ลิงก์ TikTok นะครับผมนะที่เป็น Official ของ Garena Free Fire นะครับผมให้เรากดไปที่รูปแผ่นเสียงได้เลยนะครับทุกคนกดเข้าไปที่รูปแผ่นเสียงนะครับผมนะเห็นไหมมันจะมีรูปแผ่นเสียงของ Garena Free Fire นะครับเราก็กดเข้าไปได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดคำว่าใช้เสียงนี้นะครับผมนะเห็นไหมมันจะมีคำว่าใช้เสียงนี้อยู่แล้วเรากดใช้ไปเลยนะครับแล้วก็เต้นท่าทางนะครับผมนะเต้นท่าทางให้มันคล้ายที่สุดนะครับผมสำหรับ FreeFire มันสาด Day นะครับพร้อมกับติดแคปชั่นว่า แฮชแท็ก FreeFire มันสาด Day แล้วก็อย่าลืมใส่ ยู ไอ ดี ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่แคปชั่นโดนๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วคลิปไหนนะครับผมที่มีการดูสูงสุดหรือว่าโดนใจทีมงานนะครับผม สิบเจ็ด คนแรกนะครับผมรับฟรีไปเลย diamond จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้เพชรฟรีๆจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรเนี่ยก็อย่าลืมไปเต้นพร้อมกับใส่แคปชั่นว่า แฮชแท็ก FreeFire มันศาสตร์ Day ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมานะผมเดี๋ยวพี่จะมาเปิดกล่องอันนี้หน่อยละกันนะครับผมนะรู้สึกว่าทำภารกิจแล้วมันจะได้นะครับผมเป็นกล่องอันนี้นะหีบอำมาตย์นะครับผมนะภายในนี้เนี่ยน่าจะเป็นของในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับอ่าเดี๋ยวเรารับไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวรับสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนะครับก็จะมีอันนี้ด้วยแหละนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะ โอเครับก่อนละกันนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วก็มันจะเป็นกล่องอันนี้ใช่ไหมที่เขาแจกฟรีนะครับผมสองกล่องนะนี่นะครับหีบอำมาตย์นะแจกสองกล่องนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดเลยละกันนะครับหนึ่งกล่องสองกล่องไปเลยละกันนะครับไป เฮ้ยเกินไปปะเฮ้ยเกินไปทุกคนโอ้โหเปิดสองกล่องได้เฉยครับผมนีออนบัตรริงครับทุกคนนี่เป็นไงล่ะโอ้โห มันดวงดีจริงๆนะไอ KTC เนี่ยทุกคนแต่เสียดายนะครับผมไม่ได้ผลึกคริสตัลนะครับผมได้มาเป็นเอ่อหน้ากากอันนี้แทนนะครับแต่ว่าก็เท่ดีนะครับเนี่ยโอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ทีหนึ่งคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTCGAMER มีจุดด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
พลิกชีวิตด้วย farmer ใช้เงินเหมือนกระดาษไม่เคยขาดเบอร์ ผลงานกูป๊อปที่กูตายัด อย่างกูไม่ไทสันกูกล้าฟัดรัสซี่ว่าเร็วเจเว็บร้อยสิบบึ้บไปแล้วใครจะกล้าครับ อ่าอ่าแล้วใครจะกล้าวัด